ข้าวมันไก่เจ โดยใช้โปรตีนเกษตร วันนี้ Jfoodmarket มาแชร์วิธีการทำเมนูข้าวมันไก่เจ ทั้งการทำข้าวมัน น้ำจิ้มและเนื้อไก่เจ ข้าวมันไก่โดยการนำรากผักชี ขิง มาตำให้พอแหลก จากนั้นนำเห็ดหอมและเห็ดนางฟ้าลงต้มให้สุก เห็ดหอมเรานำมาสับเป็นชิ้นเล็กๆ ส่วนเห็ดนางฟ้านำไปฉีก จากนั้นเราก็นำเห็ดหอมที่สับแล้วลงผัดกับขิงและรากผักชี จนสุกตามด้วยเห็ดนางฟ้า จากนั้นปรุงรสเพิ่มโดยการใส่ซอสเห็ดหอม ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย ลงผัดให้เข้ากัน เสร็จแล้วเติมข้าวสารลงไปผัดด้วยกันคลุกเคล้าให้เข้ากัน เมื่อเสร็จแล้วนำลงหุงที่หม้อพร้อมกันเลย การทำน้ำจิ้มข้าวมันไก่ โดยใช้ส่วนผสมคือพริกขี้หนู รากผักชี ขิง ลงปั่นในเครื่องปั่น เติมด้วยน้ำตาลปี๊บ ซอสเต้าเจี้ยว ซีอิ๊วขาว เติมน้ำลงไป จากนั้นนำปั่นให้ละเอียด ขั้นตอนสุดท้ายคือ เติมน้ำมะนาวลงไปที่น้ำจิ้ม แค่นี้ก็ได้น้ำจิ้มข้าวมันไก่แล้ว ในส่วนของเนื้อไก่ที่ทำจากโปรตีนเกษตร เริ่มจากนำโปรตีนเกษตรเจแผ่นใหญ่สำหรับครั้งนี้เลือกใช้โปรตีนฮ่องกงทำจากถั่วเหลือง สินค้าตัวนี้เนื้อนุ่มไม่มีกลิ่นถั่ว ปรุงอาหารอร่อย เริ่มแรกนำโปรตีนเกษตรลงแช่น้ำให้นุ่ม จากนั้นบีบน้ำออก เมื่อบีบน้ำออกแล้วนำโปรตีนที่เตรียมไว้ลงทอดกับน้ำมัน จนเหลืองกรอบ จากนั้นนำขึ้นโดยมีเทคนิคคือ เราต้องนำมันมาบีบน้ำมันออกที่ข้างกระทะแบบนี้ และนำไปหั่นเป็นชิ้น แค่นี้ก็ได้เนื้อไก่แล้ว พร้อมเสิร์ฟเมนูข้าวมันไก่ เมนูนี้ทำง่ายและราคาย่อมเยา เนื้อไก่ก็ทำจากโปรตีนเกษตร เราไม่ต้องซื้อเนื้อไก่ปรุงสำเร็จทั่วไป เหมาะสำหรับทำทานเอง หรือทำเพื่อเปิดโรงทานหรือจัดเลี้ยง ลองทำทานดูนะคะ